ความสำเร็จที่ประหลาดใจ ทัพนักกีฬาไทยสร้างประวัติศาสตร์ในเอเชียนยูธเกมส์ สองพันยี่สิบห้า ทีมไทยกำลังทำการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์ในการแข่งขันเอเชียนยูธเกมครั้งนี้หลังจากเพียงครึ่งทางของการแข่งขันทีมไทยได้คว้ารางวัลมากถึง สิบสาม เหรียญทอง สิบสอง เหรียญเงิน และ หก เหรียญทองแดง ซึ่งเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมและสร้างสถิติใหม่ในการแข่งขันเอเชียนยูธเกม ในเอเชียนยูธเกมครั้งที่ สาม นี้ที่จัดขึ้นในประเทศบาห์เรนทัพนักกีฬาเยาวชนไทยได้แสดงผลการฝึกฝนอย่างยอดเยี่ยมจนสามารถคว้ารางวัลมากมายซึ่งเป็นจำนวนมากกว่าที่คาดคิดไว้ แต่ที่น่าสนใจคือการเปรียบเทียบกับศึกกีฬาเอเชียนยูธเกมในอดีตทีมไทยได้รั้งอันดับ สาม ในครั้งแรกที่จัดในประเทศสิงคโปร์กับ สิบเอ็ด เหรียญทอง เจ็ด เหรียญเงิน และ สอง เหรียญทองแดง และในครั้งที่ สอง ที่จัดในประเทศจีนทีมไทยรั้งอันดับ สี่ กับ หก เหรียญทอง สิบห้า เหรียญเงิน และ สิบหก เหรียญทองแดง และนี่คือสิ่งที่ทำให้เรื่องนี้มีเสน่ห์เอเชียนยูธเกมครั้งนี้มีจำนวนรางวัลที่มากกว่าครั้งที่แล้ว สองร้อยเจ็ดสิบสอง เหรียญทองจาก ยี่สิบหก ชนิดกีฬาซึ่งเป็นจำนวนที่มากกว่าครั้งที่ หนึ่ง เก้าสิบ เหรียญทอง และครั้งที่ สอง หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เหรียญทอง อย่างมาก แต่ที่น่าตื่นเต้นกว่าชาติมหาอำนาจด้านกีฬาในเอเชียเช่นญี่ปุ่นและเกาหลีใต้คว้ารางวัลได้น้อยมากแค่ชาติละหนึ่งเหรียญทองหลังจากการแข่งขันมาถึง ห้า วันนี้เป็นผลการแข่งขันที่น่าสนใจและเปิดโอกาสให้คนอื่นๆมีส่วนร่วมในการแข่งขัน คุณคิดว่าทีมไทยจะสามารถคว้ารางวัลเพิ่มเติมได้อีกมากน้อยไร อนุญาตให้คุณแสดงความคิดเห็นในส่วนความคิดเห็นมาร่วมกันเชิญชวนกับเรื่องราวนี้ที่น่าติดตาม